สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจี๊ดปาฏิหาริย์เปลี่ยนชีวิตนะคะทำมาในรูปแบบของวิดีโอนะคะ ในการแบ่งปันจากการที่เราได้เรียนรู้จากครูสิตานะคะ วันนี้นะคะเป็นตอนที่ 7 แล้วนะคะ กับจุดประทัดในหัวใจสร้างความยิ่งใหญ่ให้กับชีวิตนะคะ วันนี้ก็ยังคงเป็นในเรื่องของการตั้งเป้าหมายนะคะ ว่าการตั้งเป้าหมายวันนี้เราลองสังเกตลองดูตัวเราซิว่าการตั้งเป้าหมายของเราอะวันนี้มันที่ยังไม่มีผลลัพธ์เพราะว่าเรายังลังเลสงสัยอยู่หรือเปล่านะคะ การตั้งเป้าหมายถ้าให้ถูกกว่านะมันจะต้องมีผลลัพธ์เกิดขึ้น และสิ่งที่มันจะดึงดูดง่ายคือเราจะต้องเข้ามาเรียนรู้กับครูสิตา เข้ามาเจอครูสิตานะคะ สร้างพลังให้กับตัวเรานะคะ เพราะครูสิตานั้นเสกสร้างกำไรนะคะ จากการที่ครูได้เรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นในทุกๆ 7 วัน ทุกๆ 7 วัน 14 วัน 21 วันเนี่ยเราลองเช็คประเมินผลตัวเราเองดูนะคะ ว่าเรามีอะไรเปลี่ยนแปลงกับตัวเราบ้างหรือเปล่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินการงานความรักสุขภาพนะคะ ลองสังเกตตัวเราว่าเรายังคงยืนหนึ่งอยู่หรือเปล่านะคะ ถ้าเราตั้งใจจริงๆผลลัพธ์มันก็จะต้องเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าเราจะตัดสินใจอย่างเราเราคือคนที่จะกำหนดชะตาชีวิตของเราเองนะ ถ้าเราตั้งใจจริงๆ มันจะไม่มีคำว่าเฮ้ยมันจะเป็นไปได้เหรอเฮ้ยมันจะจริงเหรอเฮ้ยฉันจะทำได้เหรอมันจะไม่มีคำพวกนี้เกิดขึ้นในหัวของเรานะคะ แต่มันจะเป็นความรู้สึกอิ่มเอมในหัวใจของเรานะคะ มันจะเป็นคลื่นพลังในการที่เราจะการันตีว่าเราจะได้ผลลัพธ์คือการที่เราจะต้องมีคลื่นพลังของความสนุกความสุขความสนุกสนานนะคะ จนลืมวันลืมคืนในการที่เราลงมือทำนะคะ เราจะไม่เรียกร้องนะคะ รอคอยนะคะ แต่เราจะลงมือทำเราลองถามตัวเองว่าวันนี้เราขยับเป้าหมายของเราหรือเปล่า เราตั้งเป้าหมายแล้วเรายังคงขี้เกียจอยู่ผัดวันประกันพรุ่งอยู่หรือเปล่านะคะ เป้าหมายที่เราตั้งนะเราจะต้องรู้ว่าการที่เราตั้งเป้าหมายนั้น แล้วรายได้ของเรานั้นมันจะมาจากช่องทางไหนนะคะ เรานะคะจะต้องเปิดการไหลของเงินจากหลายๆช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใน Facebook ใน YouTube ใน Instagram หรือใน TikTok เราเข้าไป แบ่งปันสิ่งดีๆให้กับทุกๆช่องทางทุกๆช่องทางได้นะคะ เงินเราจะมาจากทุกๆช่องทางหากเราทำสม่ำเสมอนะคะทำให้มันสอดคล้องกับเป้าหมายที่เราตั้งไว้นะคะ ไปช่วยเหลือคนมีจิตตั้งต้นนะคะ มีจิตตั้งต้น จิตตั้งต้นของเราในการที่เราจะไปช่วยเหลือผู้คนในหลายๆช่องทางนะคะ ที่เรามันเกิดจากการที่เราตั้งใจที่เราจะจงใจสร้างนะคะ จงใจสร้างนะคะ เราจะต้องดูจิตตั้งตนของเราในการให้ด้วยว่าเราจะไปให้หรือเราจะไปเอานะคะ การที่เราจะไปช่วยเหลือผู้คนมันสามารถทำได้หลายรูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะทำเป็นคลิปสั้นๆในการที่เราถนัดสิ่งไหน เราถนัดสิ่งไหน คนบางคนอาจจะไม่รู้ คนบางคนอาจจะไม่รู้ในสิ่งที่เราทำแบ่งปันไปนะคะ อย่างการทำคลิปในเรื่องของการทำอาหารบางคนอาจจะไม่รู้เทคนิคนะคะการที่เราไม่รู้เทคนิคเราก็มันก็จะทำให้มีประโยชน์กับคนที่เขายังไม่เคยรู้เขาสามารถที่จะเข้ามาเรียนรู้ได้หรือการจะทำเป็นการโพสต์อะไรก็ได้ที่มันเป็นเกี่ยวกับกำลังใจสร้างแรงบันดาลใจนะคะโพสต์และก่อนโพสต์เราก็ตั้งจิตอธิษฐานในการทำทุกๆการทำของเราทุกๆการโพสต์ของเราทุกๆการทำเราจะต้องตั้งจิตอธิษฐานในการที่เราจะให้ไม่ใช่เราจะไปเอาวันนี้เราลองย้อนกลับมาดูตัวเราว่าสิ่งที่เราให้ในทุกๆวันมันเป็นการให้หรือมันเป็นการเอานะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้อยากให้ทุกๆคนเข้าไปย้อนเรียนได้นะคะกับ Day 7 นี้นะคะเป็นคลิปสั่นสะเทือนของครูซึ่งแบ่งปันเอาไว้ซึ่งมันมีรายละเอียดและคีย์เยอะแยะมากมายที่เราสามารถที่จะไปเรียนรู้และสร้างพลังให้กับตัวเราเองได้นะคะหากใครที่ยังไม่เคยเรียนและไม่เข้าใจสามารถที่จะไปย้อนคลิปเรียนได้ตั้งแต่ Day 1 นะคะเพราะว่าอันนี้จะเป็น Day 7 แล้วนะคะวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ